พายุรามสูรนี่นะคะถึงแม้ว่าจะส่งผลกระทบกับบ้านเราเพียงแค่ปลายหางอย่างที่คุณปวีณาได้เรียนคุณผู้ชมไป แต่ว่าผู้ที่อยู่ทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานยังคงต้องเฝ้าระวัง หากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะระหว่างวันนี้ไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ หลังจากที่พายุลูกนี้พัดถล่มภาคตะวันออกของฟิลิปปินส์มาแล้ว ติดตามได้จากรายงานค่ะ
นี่คือเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุรามสูร ความรุนแรงระดับพายุไต้ฝุ่นกำลังมุ่งหน้าตรงสู่ทะเลจีนใต้ผ่านฟิลิปปินส์ ซึ่งคาดว่าน่าจะขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีน หรือทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ หลังสร้างความเสียหายบริเวณเกาะลูซอนจากลมกระโชกแรงและคลื่นสูงกว่า 3 เมตร
ก็ก่อตัวทางด้านตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกนะด้านตะวันออกของเกาะฟิลิปปินส์หลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะลงสู่ ทะเลจีนใต้นะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมาทางด้านเกาะไหหลำระหว่างเกาะไหหลำกับฮ่องกงนะครับน่าจะขึ้นฝั่งบริเวณนั้นในช่วงวันที่ 17-18
แม้ประเทศไทยจะไม่ได้เป็นแนวปะทะกับพายุโดยตรง แต่ก็ได้รับอิทธิพลของพายุรามสูรทำให้ฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคอีสาน ที่มีปริมาณฝนสะสมอยู่ค่อนข้างมาก จึงถือเป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มได้ กรมอุตุนิยมวิทยาจึงแจ้งเตือนผู้ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียง ให้เฝ้าระวังหากเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ในวันที่ 17-20 กรกฎาคมนี้
แต่บางพื้นที่นะครับซึ่งต้องการน้ำฝนอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางๆซึ่งปริมาณน้ำฝนเนี่ย ตั้งแต่ช่วงต้นฤดูฝนปีนี้ที่ผ่านมายังน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติมากนะครับยังต้องการปริมาณน้ำฝนบางครั้งเราจะมองว่าพายุเป็นสิ่งที่ไม่ดีส่วนพื้นที่ที่ฝนน้อยนะครับก็ต้องเก็บกักน้ำไว้นะครับในช่วงนี้ครับ
แต่ในพื้นที่ที่ปริมาณฝนยังน้อย บริเวณภาคเหนือตอนล่างลงมาถึงภาคกลาง จะได้รับผลดีจากอิทธิพลของพายุรามสูรที่คาดว่าจะทำให้ฝนตกมากขึ้น ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในการทำการเกษตร
ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงนะครับอย่าคิดว่าภัยธรรมชาติไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยก็คือติดตามข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับหน่วยงานราชการนะครับแล้วอย่าหลงเชื่อข่าวลืออันนี้สำคัญนะครับให้สังเกตดูถ้าปริมาณฝนตกต่อเนื่องกันนะครับเกินกว่า1ชั่วโมงนะครับในประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ลาดเชิงเขาโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือก็ต้องเตรียมนะครับย้ายสิ่งของอยู่ในที่สูงถอยห่างจากลำน้ำนะครับหรือว่าลาดเชิงเขาที่โอกาสที่เกิด ดินสไลด์ได้ง่ายนะครับสำหรับผู้ที่ ในพื้นที่เสี่ยง
พายุรามสูรเป็นพายุลูกที่ 9 ของปีนี้ โดยเกิดจากอุณหภูมิน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกที่เพิ่มอุณหภูมิสูงขึ้น ผนวกกับช่วงฤดูมรสุมในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม จนเกิดเป็นพายุหมุนเขตร้อน โดยสะสมกำลังผ่านทางตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก จนเพิ่มกำลังเป็นพายุไต้ฝุ่น เข้าถล่มภาคตะวันออกของฟิลิปปินส์